ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของนักเรียนผู้มีความหลากหลายทางเพศในจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถูกครูจับตัดผมทำให้นักเรียนคนดังกล่าวอับอายนะคะ เพราะถูกเพื่อนบูลลี่ เมื่อถูกล้อเลียนมากๆ เขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตนเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะมีแชทหลุดของครูในสถานศึกษาออกมาด้วย บอกว่าถ้าตายเพราะเรื่องแค่นี้ก็สมควรตาย จะเห็นได้ว่าโรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีชีวิตอยู่ หรือแม้ตอนที่ตายไปแล้วนะคะ เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ เมื่อเดือนกันยายน 2564 นะคะ ดิฉันได้อภิปรายร่างพรบการศึกษาในวาระแรกนะคะ ในตอนนั้นร่างพรบฉบับนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากครูและนักเรียนมากพอสมควรค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ ในวาระ2ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ จะเห็นได้ว่าการบรรณาธิการไม่ได้มีการแก้ไขให้ถูกจุดเท่าที่ควรนะคะ ในมาตรา 14 ค่ะ อย่างที่คุณพริษฐ์และคุณกุลธิดาได้สงวนความเห็นไว้นะคะ อย่างเช่นในอนุมาตรา 3 เรื่องแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนรู้ต้องสอดคล้องกับธรรมชาติการเรียนรู้ของผู้เรียน และศักยภาพที่ไม่เท่ากันของผู้เรียน ตรงส่วนนี้ก็ถูกต้องค่ะแต่ยังมีอย่างอื่นนอกจากนั้นอีกค่ะ สิ่งสำคัญที่ควรระบุลงไปด้วยให้ชัดเจนนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ สถานศึกษานะคะ เป็นส่วนสำคัญมาก เพราะว่านักเรียนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เป็นระยะเวลานานนะคะ <coughs> ในส่วนนี้ค่ะ โรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้งทางร่างกายและจิตใจค่ะ จิตใจนี่สำคัญมากนะคะ ต้องมีการเคารพและคุ้มครองสิทธิ์ของนักเรียนค่ะ ครูแล้วก็บุคลากรทุกคนในสถานศึกษาด้วยค่ะ ท่านประธานคะในปัจจุบันนี้ค่ะ โรงเรียนหลายแห่งก็ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเลย เมื่อสักครู่ค่ะ คุณกุลธิดากันมาธิกานะคะ ได้ยกตัวอย่างมา 3 กรณี ดิฉันจะขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วค่ะ คุณต่ายอรนุชผลพินโยค่ะ ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดชัยภูมิ ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของนักเรียนผู้มีความหลากหลายทางเพศในจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถูกครูจับตัดผมทำให้นักเรียนคนดังกล่าวอับอายนะคะ เพราะถูกเพื่อนบูลลี่ เมื่อถูกล้อเลียนมากๆ เขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตนเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะมีแชทหลุดของครูในสถานศึกษาออกมาด้วย บอกว่าถ้าตายเพราะเรื่องแค่นี้ก็สมควรตาย จะเห็นได้ว่าโรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีชีวิตอยู่ หรือแม้ตอนที่ตายไปแล้วนะคะ ในปี 65 ค่ะมีเรื่องความรุนแรงในโรงเรียนปรากฏให้เห็นอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูที่กาฬสินธุ์ข่มขืนนักเรียนครูที่หนองคายตบและฟันศอกใส่นักเรียนครูที่ชลบุรีค่ะตบเด็กกลางห้องเพราะว่าเขาจำเลข 13 หลักที่ใช้ล็อกอินเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้ ครูในกทมค่ะถีบและตบหัวเด็กที่เล่นบอลในห้องเรียนสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงไม่กี่ตัวอย่างที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วทั้งสิ้นนะคะและเมื่อเช้านี้เองค่ะดิฉันก็เพิ่งเห็นข่าวนะคะมีนักเรียนในจังหวัดนราธิวาสที่ถูกครูลงโทษให้ลุกนั่ง300ครั้งจนต้องส่งโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าเดินไม่ได้แล้วก็ตับไตทำงานไม่ปกตินะคะปัสสาวะไม่ได้ นี่ค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องระบุเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาและเรื่องการเคารพคุ้มครองสิทธิ์ให้ชัดนะคะไม่ใช่ระบุแค่การจัดการกระบวนการการเรียนรู้หรือการบริหารจัดการสถานศึกษาเท่านั้นค่ะ และเมื่อมีการละเมิดสิทธิ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ครูต้องถูกพักไปประกอบวิชาชีพทันทีค่ะไม่ใช่แค่ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ และอย่างในอนุมาตรา 4 ค่ะก็ควรระบุให้ชัดเจนเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าในแต่ละสถานศึกษาต้องจัดให้มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลสุขภาพและสวัสดิภาพของผู้เรียนทางร่างกายและจิตใจค่ะ มีอีกกรณีที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเช่นกันค่ะเป็นนักเรียนมัธยมต้นในจังหวัดพัทลุงค่ะที่ตัดสินใจจบชีวิตตนเองลงในช่วงที่กำลังจะเปิดเทอมเพื่อนตั้งข้อสังเกตว่าเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมค่ะรวมทั้งมีปัญหาครอบครัวและถูกคำพูดที่บั่นทอนจิตใจจากครูซ้ำเติม สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะนอกจากสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วยังสะท้อนปัญหาสภาวะภายในโรงเรียนด้วยเนื่องจากไม่มีกลไกช่วยเหลือและฟังปัญหาของเด็กๆที่ดีพอไม่ว่าจะเป็นปัญหาอำนาจนิยมในโรงเรียนปัญหาการกล้อนผมเฆี่ยนตีด่าทอการใช้คำพูดบั่นทอนจิตใจหรือแม้แต่การบูลลี่กันในโรงเรียน เรื่องเหล่านี้ค่ะสามารถกระทบจิตใจและนำไปสู่เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ดังนั้นค่ะโรงเรียนต้องดูแลนักเรียนทางด้านจิตใจด้วยอย่างเช่นให้ทุกโรงเรียนค่ะในเบื้องต้นมีนักจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นที่สามารถพูดคุยหาทางออกให้กับนักเรียนที่มีปัญหาได้และควรพัฒนาทักษะของครูให้มีความรู้เบื้องต้นเรื่องสุขภาพจิตด้วยค่ะเด็กต้องมีที่ปรึกษาที่สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องได้จริงนะคะแล้วก็ไม่พูดจาซ้ำเติมบาดแผลและช่วยกันคิดหาทางแก้ไขปัญหาค่ะ ยังมีอีกหลายอนุมาตราที่ควรแก้ไขเพิ่มเติมนะคะแต่เนื่องจากมีเวลาจำกัดค่ะดิฉันจะขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อนและขอยืนยันว่าที่กรรมาธิการเสียงข้างมากแก้ไขมายังไม่เพียงพอต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะขอบคุณค่ะ